Roithai Idea
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รอยไทยไอเดียนะครับ by ผมโป้งครับ ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับที่มีน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยเป็น base นะครับเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับคือ Quiche พะแนงเห็ด 3 อย่างนะครับ เริ่มกันเลยนะครับที่คุณผู้ชมต้องมีก็คือพิมพ์นะครับเอาเนยจืดนะครับมาถูให้ทั่วเลยครับคุณผู้ชมครับ เราจะเอาขนมปังขาวเราตัดขอบไว้แล้วมาลงน้ำมันมะกอกลงไปเลยนะครับไม่ต้องเยอะมาก หอมใหญ่ ประมาณนึงแล้วผมจะลงเห็ด3อย่างของผมลงไปเลยนะฮะคุณผู้ชม ตัดไม่ได้แกงพะแนงลงไปเลย ผัดแห้งๆขลุกขลิก ประมาณนี้ตักเจ้าไส้เห็ดของเรานะครับลงในถาดที่เราเตรียมไว้เลยคุณผู้ชม เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันตัว filling ผมจะเริ่มต้นด้วยไข่ร่วมกับครีม น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยพะแนงนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยผมจะยกไปราดแล้วนะครับ ขูดชีสลงไปตอนนี้มันพร้อมอบแล้ว ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับสำหรับ Quiche เห็ด3อย่างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรอยไทยไอเดีย by ผมเชฟโป้งนะครับหมดเวลาแล้วนะครับพบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Roithai Idea.
Ampolfood The Healthy Taste.